อุ้ย ดอกยังงามเลยครับ ดอกนี่ ครับผม เห็ดกอแดงครับผม งามเลยครับตัวนี้ งัดกันเลยครับ ไปสิหมานครับ พ้อเห็ดปวกตาบสี่ห้าดอกครับผม จุ่มหนึ่งครับผม อยู่เลยครับ หน่อไม้หลายครับผม พูด แต่ละกอ พูด ครับผม นี่
จ้ะ
นี่ฝั่งนี้ นี่ครับผม โอ้ย พูดครับผม
นี่อ้วน
หาหน่อไม้ป่าสายฝนนี่แหละครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมช่องเลาะอีสานครับผม วันนี้พาเดินทางเข้าป่าครับ ทางว่าสิหาเห็ดหาหน่อไม้แหละครับผม กลับมาลุ้นกันครับ สิได้สิมีเก็บบ่เนาะครับ ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้สิพอได้บ่เนาะครับผม ครับผม วันนี้เราพ้อกันวันที่เท่าไหร่นะ
สวัสดีจ้า วันที่ 26 กรกฎาคม 2567 จ้า
ครับผม วันนี้พาเดินป่าให้เก่าแล้วครับผม
จ้า
ครับ ไปดูกันครับ ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะครับผม ครับผม สามดอกแรกแหกหมานครับ เห็ดระโงกเหลืองครับผม เอา ก็มาลุ้นกันครับ สิหมานบ่เนาะครับมื้อนี้ เสียเต็มตาคือวานบ่ครับผม ก็ดอกใหญ่เลยครับผม มันบานครับผม โอ้ย ดอกยังงามเลยครับ ดอกนี่ ผม เห็ดกอแดงครับผม ครับ กอแดงอีกครับผม ครับผม กอแดงอีกครับผม ครับผม กอแดงครับผม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ฝนพลิ้วลงมานะครับผม ครับ อีกดอกถัดกันมาครับผม ดอกงามเลยครับ เป็นเห็ดระโงกขาวครับ จุ่มหนึ่งครับผม เป็นเห็ดระโงกขาวครับ ออกต่อกันมาครับ ครับ ยาวมานี่ครับผม บานสองครับผม เห็ดขาครับ สามจุ่มครับผม งามเลยครับตัวนี้ งัดกันเลย สาเนี่ยครับผม บานอีกสองดอกครับผม เป็นเห็ดผึ้งข้ามครับมัน สองดอกครับผม นี่ดอกครับ ครับ ไปสิหมานครับ พ้อเห็ดปวกตาบสี่ห้าดอกครับผม จุ่มหนึ่งครับผม นี่ครับ ดอกใหญ่เลย โอ้ย ครับ ดอกเพิ่น โอ้ ครับ ดอกใหญ่เลยครับผม นี่ดอกจูมครับ อุ้ยครับ ขาบ่ได้เบิดครับผม โอ้ ดอกนี้กำลังงามเลยครับ โอ้ ครับ โอ้ย ดอกน้อยครับ นี่ดอก ผมเป็นหกสองดอกครับ รอบบ่ายเนาะ
จ้ะ
รอบเช้าเขาคนเดียวครับ ได้บ่หลายพอได้แกงครับ มีธุระไปเนาะ
จ้ะ
ขออีกสามดอกแล้วครับผม หวานกับมันเนาะ
จ้ะ
มันเห็ดระโงกครับ มื้อนี้มาช่วงบ่ายครับผม จักสิหมานบ่หมานล่ะครับ ลุ้นไปนำกันครับผม เห็ดผึ้งแดงรังแตกว่ะ ทักกันเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานก็ได้ข้างหน้าไปหั่นครับผม บ่ได้เคลียร์บ้างเนาะ เป็นไข่อยู่บ้าน
เป็นไข่อยู่
มาเมื่อเช้าได้จูมนะ ตัวนี้มารอบบ่ายอะ ถอนดอกบานถอดเลย เห็ดระโงกนะอยู่ตื้น จุ่มหนึ่งครับผม บ่เห็นหมู่ใหญ่เนาะ หาเห็ดบ่ได้มาครับเนาะ
จ้า
หาหน่อไม้ครับผมมื้อนี้ ไว้ไปโจทย์เนาะ
จ้า
หัวเลย
อย่างงามเลยจ้ะ
นี่เลยป่ะ
มาแต่ ตับเต่า
เก็บต่อเลย
บริการน้ำไหลจ้ะ ธรรมชาติจ้ะ
งามเลย
จ้ะ
โอ้ได้จำนะ หกเนาะ
จ้ะ
รถผัดเลย อยู่ข้างในออก
โอ้ย บ่ได้ป่ะจ้ะ สุดยอด
โอ้ย
โอ้ยน่าจะ
เอางามเลย มีได้ข้างใน
งามนี่จ้ะ อีกหน่อนึงบ่จ้ะ
ไม่ โอ้ย
มันจะหกแน่หน่อยนึง
บ่บัดนี้
เอาได้บ่
น้ำ เอาอย่างนี้นะ
น้ำกับน้ำกอเตย แซมก็เมหน่อไม้โจดก็หน่อไม้โจด
ได้
จ้ะ สับเลย
อ่ะหกแน่อาจจะเห็นเนาะ
จ้ะหกแน่
โอเค
โอ้ยหนอดอวบแห้งพุ่นน่ะ
เนาะ
โอ้ยน่าจ้ะพุ่นน่ะ โอ้ยน่าจ้ะ
หน่องามเนาะ
จ้า
เอาไว้ตัวนี้
สับเลยจ้า จ้ะ อย่างงามเลย
อีกข้างใน
จ้ะ
โอ้ย
โอ้ยน่าจ้ะ
โอ้ยหน่อนี่
สุดยอดจ้า
พอดีต้มหวานเลยเนาะ
จ้ะ
อู้
หน่อหนึ่งจ้ะ จ้ะ
โอ้ยครับผม
จ้ะ
เอาแบบกอเดียวครับกอหน่อเดียวเนาะ
โอ้ย
คือออกลายอยู่
จ้า
กอเดียวกันเนี่ย
จ้ะ
โอ้ย โอ้ย
น่าจ้ะ
หน่องามเลยเนาะ
จ้ะ
ทุกคนเดี๋ยว
นี่ป่ะจ้ะ
หมดละ
บ่ได้ จ้ะหักเลยจ้า
หักเลยเนาะ
สองหนอเนาะ
สอง คน
งามเลยจ้ะ
เนาะ
จ้า หัวในนะคะ
ให้ได้ปะ
ในได้อยู่จ้ะ
นี่บ่
จ้า จ้า
ได้ปะได้เนาะ
ได้ไหมจ้ะ
ได้เนาะ
จ้า
พัดกันมาครับผม เอาไว้เนาะ
จ้า
โอ้ ตาย เกือบหัวทุบหิน
จ้ะ
วางได้ปะ
โอ้ยจ้ะ บรรยากาศขนมไดจ้ะจอกจอก
ออกกอเตยเนาะ
จ้ะ
ใส่
จ้ะ สวยเลย
ครับผมเห็นเลย เห็นปะ
จ้า โอ
ครับ
้
สอง สาม
มันเป็นหานอบ่น้ำกันนั่นโอ้
เหมือนอะไร หาแข่งกันหาเลย
ยน่าจ้ะ จะหกเนี่ยหน่อยหนึง
มันเลย
ผลงานดีจ้ะ
กระต้มครับผม
กอเดียวด้วยจ้ะนี่
ฮะ
สุดยอดจ้า อ้าว โอ้ยจ้ะ
โอ้ นี่แฮะ
ใหญ่จ้ะ
หกแน่นอนเนี่ยห้าเบอร์นะ
หกเนี่ยจ้ะ
ไป
จ้า
โอ้ย สองเลย
สองจ้ะ
โอ้ย เอาตัวนี้
หน่อนึงดิน
ได้ไหม
เอาไปนอนนี่ก็ได้
ลองเนาะ
ครับชั่ว
โอ้อะไรล่ะ
อ๋อ เลยจ้ะ
โอ้โหครับ
จ้ะ
โอ้ยอวบเลย
จ้ะ
ไล่เอง ไล่ครับผม พี่นอนนึงครับผม ก้อนนี่ไล่ข้างใน โอ้โหหมดไหนไปไหนเลยก่อนมันอยู่ไหนเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดบ่ได้หาหน่อไม้นะครับผม พี่เป็นของหักกันไหนนี่โอ้ยพี่โอ้ย พี่ครับผม
สับเอามือจ้ะ
พี่ หักเลยตรงนี้จะหักสับ ตรงนี้
สับเลย
เอาเลยบ่
ใส่บ่
อยู่แขกนี่ เอากันก่อน
จ้า
เหนียวงามตัวนี้โอ้กันได้ เดี๋ยว เตรียมกันก่อน ดึงเลย
มันขาดจ้ะ
โอ้
โอ้ยน่าจะก่อนนะ
เอาได้อยู่
กอเดียวเลยจ้ะนี่ กอเดียวจ้ะ อุ้ยน่าจ้ะ
หน่อยไหม โอ้ย
น้องหน่อจ้ะ
โอ้สอง โอ้ย เดี๋ยว อุ้ย
จ้ะ
หักหน่อไม้ฟ้าฝนครับมื้อนี้ หาเห็ดได้บ่หลายเนาะ หน่อไม้หลายครับผม พูดแต่ละกอพูด ครับผม พี่
โอ้ย จ้ะ
อยู่ฝั่งนี้ นี่ครับผม โอ้ย พูดครับผม
อุ้ย อ้วน
หาหน่อไม้ฟ้าสายฝนนี่แหละครับ พอหน่อยก็ออกเนาะ
เอาเลยจ้ะ จ้ะ
โอ้ยครับผม
อุ้ยสุดยอดเลย
โอ้ย หักทั้งฟัวเลยครับมีน้อยใหญ่เนาะ
ยอดจ้ะ จ้ะ อุ้ยคุณน่ะอวบเลย
โอ้ครับผม ครับ โอ้ยนอกงามเนาะ
จ้ะโอ้
ฝนก็ตกบรรยากาศก็ดีครับผม
มือน่ะ
ฟังเสียงหักโอ้ยดังมวนเลยครับผม
โอ้
ฝนก็เริ่มหยุดแน่เนาะโอ้ยสับแม่นค่ะครับผม
อุ้ยจ้ะคุณ น่ะ
ฝนก็เริ่มหยุดแน่แล้วครับผม อันฝนแห้งเนาะ
จ้ะ
เก็บหลายอยู่แต่บ่ค่อยได้ถ่ายครับผม ฝนตกแห้งครับผม
จ้ะ
น้ำหลากลงมาเลยครับ
เก็บอยู่ เก็บอยู่จ้ะ
ฝนตกมา น้ำหลากลงมาเลยครับผมเริ่มไหลมาแห้งเก่าครับผม เริ่มเลยครับโอ้ยครับผม เบิ่งใจเอาหนึ่งเนาะ เอาสูงกว่า
นี่นอนด้วยจ้ะนี่
เอา เห็นเนาะฟังนะ เป็นยังครับเปียกแน่เด้นี่ เอาฟังนี่มา
เอาตับเตา
เอาบ่
เอาลงเนาะ
บอกว่าไว้ ปล่อยหน่อยก็มีสองครับผม
จ้า
นี่ครับตัวหน่อยขึ้นมาใหม่ก็มีครับ พี่เอาฟังพี่เลย แง่ก่อนโอ้ย
มาจ้ะ ปึ๊บจ้ะ
เอาปวด
บวบเลยจ้ะ
น้อยหลายเลยครับผมสองครับอยู่นี่ ครับผม เนาะครับผมวันนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับ มาช่วงบ่ายครับซองเฮ็ดแต่กับบัวได้หลายเนาะครับ เป็นมาหาหน่อไม้ครับผมเป็นหน่อไม้ประโจทย์ครับได้เครื่องสอบฝนกระห่ำครับผมเปียกเบิดไทยบ่อยนะครับตอนเก็บกับบ่ได้ไทยปานใดครับ
จ้ะ หลายอยู่ด้วยกัน
ครับหลายอยู่ครับในสอบ ไปซับอยู่เพื่อนครับไปเบิ่งที่เบิ่งอยู่เพื่อนนี่ครับผม ข้างในเนาะ หลายอยู่ครับผมมียอมงามน้อมงามครับผม
เฮ็ดแต่ได้ทอน
ครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ก็มาคลิปก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับเพื่อจะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนำแน่ครับผม เอากลับไปเบิ่งผลงานอีกเยือนเนาะ
จ้า
ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า